สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นของ FC ชุมพรนะครับ ส่งเข้ามา เครื่องขึ้นโค้ด 09 นะครับ อาการตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่ช็อต ช่างที่งานนะครับ ติดต่อไม่ได้ ก็ส่งมาให้ผมเช็คนะครับ สายแพรหลุดนะครับ เนื่องจากการถอดฝาด้านล่าง ไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวแกะดู เป็นเครื่องใหม่ๆนะครับ นี่ QC ยังไม่ได้ แกะสายแพรหลุดจริง ๆ นะครับ เครื่องรุ่นนี้นะครับ เวลาถอดฝาล่างต้องระวังสายแพรด้วยนะครับ เนื่องจากสายแพรมันจะต่อด้านในนู้นนะครับ แล้วก็หลุดง่ายด้วย เป็นเครื่อง 2021 ครับของเดือน 5 สำหรับเครื่องนี้นะครับจาก FC ชุมพรนะครับ คุณซักริยาครับส่งเข้ามา ก็ได้เปลี่ยนอะไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มี IGBT 5 ตัวนะครับ แล้วก็มี MOSFET ที่ 16 ตัวนะครับ รุ่นนี้ก็ IGBT นะครับใช้เบอร์เดิมทั้งหมด ส่วน MOSFET นะครับเปลี่ยนไปทั้งหมดเลยครับ 16 ตัวเป็นเบอร์ใหม่ครับ เบอร์เดิม 104 แอมป์นะครับ ตอนนี้เปลี่ยนเบอร์ 140 แอมป์เข้าไปเลย ก็พร้อมที่จะทดสอบนะครับ ดูจุดต่างๆ ต่อเรียบร้อยนะครับ ก็ใช้ switching แทนแบตเตอรี่ ทดสอบในด้านอินเวอร์เตอร์กันก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมาทดสอบ จุดอื่นๆกันนะครับ วันนี้ผมตั้งไว้ที่ 48 แล้วก็จ่ายทดสอบที่ 5 แอมป์นะครับ ทดสอบในภาคอินเวอร์เตอร์ จ่ายไฟเข้าเครื่องนะครับ เปิดสวิตช์ power หน้าจอขึ้นแล้วนะครับ รอดูว่าขึ้นโค้ดอะไรหรือเปล่า ดับครับ ดับอิมพานเอาละครับก็เปลี่ยนอะไรเรียบร้อยนะครับสำหรับเครื่องนี้เป็นยี่ห้อ Anern ครับ 5,500 วัตต์ ของคุณซักริยานะครับ FC จังหวัดชุมพร โอ้ อะไรเยอะมากครับที่เปลี่ยน นี่นะครับ ก็เปลี่ยนเบอร์ 75 แอมป์เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ภาค DC to DC จากเดิมตัวละ 104 แอมป์นะครับ ก็เปลี่ยนเป็น 140 แอมป์เข้าไปเลยครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบโดยการใช้ switching นะครับ ทดสอบเบื้องต้นตั้งไว้ที่ 48 โวลต์ 5 แอมป์ นะครับจ่ายเข้าเครื่องได้นะครับ เปิดสวิตช์ แตกแรกครับ แตกที่ 2 ขึ้นโค้ด 04 นะครับ ขึ้น pure sine มาแล้ว
2 3
ก็ต้องดูการตั้งค่าด้วยครับ ตอนนี้ขึ้น pure sine ออกมาแล้วครับ กินกระแส standby ที่ 1.3 แอมป์ครับ 66 วัตต์ ขึ้นโค้ด04นะครับ ก็ต้องดูการตั้งค่าด้วยครับ switching ผมจ่ายได้แค่ 50 โวลต์ เราดูอาการแป๊บหนึ่ง แบตบอกว่ามี 49.8 ยังไม่มีโหลดใช้งานครับ แรงดันทุกอย่างมาปกติ รอดูแป๊บหนึ่ง เอาปิด เราดูอาการนะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวรอเครื่องดับ ดับไปแล้ว อ๋อเย็นเฉียบเลย ไม่มีปัญหา ผมจะใช้แบตเตอรี่ต่อเพื่อทดสอบทุกอย่างครับ ตอนนี้ก็มีไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องแล้วนะครับ ก็พร้อมที่จะทดสอบคุณลูกค้าอยากเห็น overload เหมือนกันนะครับ ก็ลุ้นๆกันอยู่ เปิดหน้าให้มันดูสวยๆนะครับ ขั้นแรกนะครับ ในขณะที่ยังไม่ได้เปิดสวิตช์ power นะครับ ผมจะไปดูการตั้งค่าก่อน โดยการจ่ายไฟ AC เข้าเครื่องครับ หน้าจอต้องขึ้นครับ ขึ้นแล้ว เราดูนะครับ ได้ยินเสียงรีเลย์ครับ ก็มีการชาร์จลงแบต แบบนี้ก็แปลว่ามีการตั้งชาร์จนะครับ จากการไฟฟ้าอยู่ ดูครับ ตั้งชาร์จเท่าไหร่ ตั้งเป็น SOL โอ้ ตั้งไว้ตั้ง 60 แอมป์นะครับ แบตเตอรี่ผม 140 ก็ตั้งไว้ที่ 30 ครับ ไปดูค่าต่างๆก่อน ที่จำเป็นนะครับ อันนี้ถ้าตั้ง 56 ครับ แบบนี้ไม่กลับมาใช้แบตแน่นอนครับ ต้องไป ศึกษาการตั้งค่าใหม่นะครับ ทางนี้ทำคลิปไว้เยอะมากครับ Anern ทุกรุ่นทุกยี่ห้อตั้งเหมือนกันหมดเลย นี่นะครับ ใช้ไฟฟ้าชาร์จด้วย ตั้งเป็น OHO นะครับ ปิดเสียงไว้ ขอเปิดนะครับ นี่แสดงหน้าจอครับ อันนี้ไฟหน้าจอครับขอตั้งเป็น on นะครับ นี่เสียง alarm ปิดไว้ครับ เปิด บายพาสเปิดไว้แล้วครับ แรงดันชาร์จนะครับ 57.5 ครับตั้งไว้เท่านี้เต็มที่57ครับอันนี้คือโวลต์ลอยนะครับ เวลาชาร์จถึง57แล้วมันจะหยุดชาร์จ เมนู29นะครับตั้งไว้48ตอนนี้แบตเตอรี่ผมอ่อนนะครับจะ test overload ขอตั้งต่ำๆ สัก46แล้วกันนะครับ ตั้งเพื่อทดสอบเฉยๆนะครับ อย่าเพิ่งเลียนแบบ ไม่มีอะไรแล้วนะครับตั้งเป็น SOL ผมจะตั้งเป็น SPU นะครับ เอาละก็เรียบร้อย ตัดการชาร์จ AC ไปแล้ว เนื่องจากผมตั้งค่าใหม่เมื่อกี้นะครับ นั่น เอาละรู้แล้วการตั้งค่าก็ ผมจะตัดไฟ AC ออกนะครับเพื่อจะทดสอบ ในด้านแผงโซลาร์เซลล์ ตาม step รอเครื่องดับแล้วนะครับผมจะจ่ายไฟเข้าด้าน PV นะครับมาดูกันว่าด้าน Boost Buck Converter อะไรใช้ได้หรือเปล่านะครับ จ่ายเข้าไป ดูนะครับ โอ้แบบนี้แปลว่า IGBT นะครับในด้าน Boost Buck Converter ด้านบนนะครับยังใช้งานไม่ได้แต่ภาค Inverter ใช้ได้นะครับ เราจะมาทดสอบ ดึงโหลดกันครับเปิดสวิตช์เครื่อง เดี๋ยวต้องซ่อมในด้าน Boost Buck Converter อีกทีหนึ่ง แรงดันออกมาแล้วที่ 230 โวลต์นะครับมาดูที่หน้าจอ ให้แสดงเป็นวัตต์นะครับ เอาละตอนนี้เป็นศูนย์แรงดันแบตเตอรี่มีที่ 50.6 โวลต์ เรามาทดสอบ overload กันนะครับ ตอนนี้ผมจะเสียบปลั๊ก AC ก่อนครับ ถ้า overload ให้เครื่องบายพาสการไฟฟ้าเข้าครับ นะครับไม่มีการชาร์จใดๆนะครับผมจะเปิดโหลด มันจะเปิดโหลดที่ 4,000 วัตต์ครับตอนนี้ ขึ้นมาแล้ว 3,000 4,000 4,700 ขึ้นโค้ด 04 นะครับ บอกว่าแบตเตอรี่ on โหลดอยู่ที่ 4,600 4,300 ครับ ลดลงมาเรื่อยๆ เปิดอีก 500 เป็น 4,750 บายพาสเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตัดไปครับ ปิดโหลด พอถอดปลั๊ก AC ออก ให้เหลือแต่แบตเตอรี่อย่างเดียว เอาละครับ ตอนนี้บายพาสไม่ได้แล้วนะครับ เปิดโหลด หมดเลย โหลดอยู่ที่ 4,900 วัตต์ครับ เพิ่มอีก 500 เป็น 5,320 นะครับ เปิดอีก เป็น 5,800 นะครับ 5,700 ยังไม่ตัดนะครับ ขึ้นแล้วนะครับ
เป็น 6,200
6,260 วัตต์นะครับ ตอนนี้ 10 ครั้งนะครับถึงจะดับ เอาละครับ ผ่านครับ ภาคอินเวอร์เตอร์ และภาค DC to DC Modify ให้ด้วยครับ เครื่องนี้ ปิดเครื่อง ค้างแต่ภาค Boost Buck Converter ครับ ต่อพรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง